ดูไบตั้งเป้าใช้แท็กซี่บินได้แก้ปัญหาการจราจรติดขัดภายในปี สองพันยี่สิบหก Joby Aviation ผู้พัฒนาแท็กซี่บินได้จากสหรัฐ ทดสอบการบินเต็มรูปแบบครั้งแรกในมหานครดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อเร็วๆนี้ โดยคาดว่าจะเริ่มใช้งานได้เร็วที่สุดภายในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อเป็นทางเลือกที่รวดเร็วขึ้นสำหรับนักเดินทาง เนื่องจากดูไบกำลังเผชิญกับปัญหารถติดหนักขึ้น จากเดิมการเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติดูไบไปยังสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังอย่างปาล์มจูไมราด้วยรถยนต์ต้องใช้เวลาถึง สี่สิบห้า นาที แต่แท็กซี่บินได้ของโจบีจะช่วยลดเวลาเดินทางเหลือเพียง สิบสอง นาทีเท่านั้น Joby Aerial Taxi เป็นเครื่องบินไฟฟ้าขึ้นลงในแนวดิ่ง สามารถบินได้ไกลถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ด้วยความเร็วสูงสุด สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไร้มลพิษ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังเงียบพอสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ ในเขตเมืองที่มีผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่น บริษัทตั้งเป้าหมายระยะยาวให้ Joby Aerial Taxi เป็นบริการที่ทุกคนสามารถใช้งานได้ในราคาที่เอื้อมถึง แต่ก็ยอมรับว่าการตั้งราคาในระยะแรก น่าจะเน้นไปที่ลูกค้ากระเป๋าหนัก กำลังซื้อสูง เหมือนกับเทคโนโลยีใหม่อื่นๆ ที่ในช่วงแรกจะราคาสูงกว่าปกติ